สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ตุ๊กตาคิดว่าหิมะมันหมดแล้วเนาะจ้ะเนาะ มันนั่นก็คืออยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ว่าฝนสั่งฟ้า หิมะสั่งลาพี่น้อง ตุ๊กคาดหวังว่าหิมะมันคงสิมาสั่งลาแล้ว รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วเนาะจ้ะเนาะ มันคงมาแบบว่าหิมะมันเบิดแท้แน่นอน เพราะว่ามันเบิดไปแล้วอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์นี้มันลงมาอีกพี่น้อง ขาวเอิดเติด เทิงลมเทิงฝนเมื่อคืนเนี่ยพี่น้องเอ้ย ตึง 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 ลมพัดตึง ตึง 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 โอ้ พี่น้องเอ้ย หนาว <laughs> พี่น้องเอ้ย คาดว่าพี่น้องมื้อเนี่ย คาดว่าหิมะมันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ทางเมืองเลย เป็นใดพี่น้อง สุขสำบายดีบ่ ตุ๊กแล้วคิดฮอดบ้านเด้พี่น้องเอ้ย เว้าแอมแอมอยู่หลังบ้านนี่พี่น้อง แสงตะวันกำลังอีขึ้นนะพี่น้องเนาะ แสงตะวันมันกำลังสิขึ้น ท้องฟ้าเป็นสีชมพูอ่องตองยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง เสียงนกเสียงกาฮ้องแจ้วจ้าวแจ้วจ้าว หากะบ่มี จั่งแม่นเงียบสงบ ลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย หิมะก็ตก คิดว่าครั้งนี้เป็นครั้งหิมะสั่งลาในรอบปีนี้เนาะจ้ะเนาะ ท้องฟ้าสวยสวยพี่น้องมื้อนี้นะ แต่ว่าตุ๊กถ่ายรูปไว้ทุกมื้อเนาะจ้ะ ว่าเฮา ตุ๊กก็ถ่ายรูปไว้แสงอาทิตย์ขึ้นยามมื้อเช้าเนาะ บางมื้อก็เป็นสีฟ้า บางมื้อก็เป็นสีชมพูเนาะจ้ะ เดี๋ยวตุ๊กอีเก็บไว้จักประมาณอาทิตย์ แล้วก็สิลงคลิปให้แฟนคลับแฟน FC ได้เบิ่งภาพงามๆเนาะจ้ะ แสงอาทิตย์ทางพี้ยามมื้อเช้าเนาะจ้ะ มันรู้สึกว่ามันงาม มันงามดีเนาะ ถ้าบ้านเฮาเคยเห็นทุกมื้อมันก็ปกติแม่นบ่ แต่ว่าทางนี้บ่เคยเห็นแสงออกมาสีฟ้า สีเหลือง สีชมพูเนาะจ้ะเนาะ ตุ๊กก็เลยถ่ายไว้ว่าแต่ละมื้อแสงอาทิตย์ที่มันมีแสง มันมีแสงตะวันออกมา มันมีสีสวยสดสวยเนาะจ้ะเนาะ บ้านเฮาก็อีมีสีทองเนาะ อยู่พี้มันมีสีชมพู สีเหลือง สีฟ้า ขึ้นมาพร้อมกันบางมื้อเนาะจ้ะ มันก็สวยงามอีกอย่างหนึ่ง
พระอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้อง หิมะมาสั่งลาแล้ว ลมแฮงแฮง ลมแรงมากพี่น้อง ท้องนกบิน
สวย ตุ๊กตาคือบ่ปลูกผักปลูกหยัง มันปลูกบ่ได้ดอกพี่น้อง สถานที่เขาบ่ให้ เฮ็ดอิหยังก็บ่ได้ ขุดสนามหญ้าออกของเขา เขาก็มาห้ามเนาะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่น่ะ อย่ามาขุดสนามหญ้าบ้านฉันเป็นหลุมเป็นบ่อเด้อ ว่าซั่น อันสิเฮา ถ้าเฮาสิเฮ็ดหยังสักสิ่งสักอย่าง เฮาก็ต้องขออนุญาตลาวก่อนเนาะจ้ะ เฮ็ดสุ่มสี่สุ่มห้าเฮ็ดบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าฮักหลาย ฮักสนามหญ้าบ้าน เพิ่นเฮ็ดหญ้าบ้าน หญ้าที่มันเกิดนี่เพิ่นก็หว่านเด้พี่น้อง เพิ่นบ่ได้ให้มันเกิดเองเนาะ เวลาเพิ่นมาปูพื้น ปรับพื้นหน้าดินหญ้าหยัง เพิ่นก็เอาพันธุ์เม็ดหญ้ามาหว่านเด้พี่น้อง แสงอาทิตย์งามๆ พี่น้อง คาดว่าอีกประมาณ 10 นาทีมันสิขึ้นพ้นหลังคานี่ เดี๋ยวตุ๊กถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะ สิ้นแสงตะวัน ตุ๊ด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  ตุ๊กละหนาวหนาวหนาวพี่น้อง ลงมาถ่ายให้ นี่หิมะกำลังตกแบบปล่อยๆ เด้อพี่น้อง หิมะยังตกอยู่เด้อจ้ะ เม็ดน้อยๆ อยากให้พี่น้องเบิ่งแสง แสงตะวัน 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 สวยๆ อะโล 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 ฮัลโหล ประเทศไทยอยู่ไส ข้อยคิดฮอดเจ้าเด้อ คิดฮอดพี่น้องหลายๆ เด้อ ฮัลโหล ประเทศไทย ประเทศไทยอยู่ไหน ข้อยคิดฮอดพี่น้องหลายๆ คิดฮอดพี่น้องเมืองไทย คิดฮอดญาติพี่น้อง ค่าเครื่องบินข้อยก็แพงโพด ข้อยละไปเก็บเงินไว้ปีหนึ่ง ข้อยอิไปสร้างบ้านสร้างเมือง ข้อยไปเสียเงินค่าเครื่องบิน ข้อยบ่ได้อยู่พอดีละบ้านข้อยพี่น้อง <laughs> เอ้ย สวยสวยสวย พระอาทิตย์ พี่น้องไปย่างเล่นนำตุ๊กแป๊บหนึ่งนะ ตุ๊กพาย่างเล่น ถ้าลงไปจากหม่องนี้มันก็ถ่ายบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายแสงบ่ได้ แสงกำลังสวย กำลังสวย แสงกำลังสวย สวย สวย โอ้ย ลมแฮงพี่น้อง เห็นบ่ ลมแฮงแฮง ตุ๊กเป็นผีบ้าย่างลงมา ลมพัดหิมะพี่น้อง แรงมาก แรงมาก โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้ย หนาวเด้อนะพี่น้อง น้ำแข็งเด้อพี่น้อง น้ำแข็งจากหลังคาหลังนั้นพัดมา วู้ฮู้ฮู้ โอ้โห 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 บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย หนาวแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย หนาวแล้วพี่น้องเอ้ย
ถ่ายเอาอันหิมะครั้งล่าสุดให้พี่น้องเนาะ ปีนี้เนาะ คิดว่าเป็นครั้งล่าสุดแล้วพี่น้อง ครั้งล่าสุดแล้ว
พี่น้อง มื้อนี้ตุ๊กตาอีพาย่างออกเบิ่งหิมะเนาะจ้ะ หนาว รอบๆ บ้านตุ๊กตานี่ล่ะจ้ะ หนาว หนาวพี่น้อง
กล้องล่มพี่น้อง กล้องล่ม สวนพ่อใหญ่ออก พ่อใหญ่เจ้าก็ไปถ่ายรูปอัน ถ่ายกล้องให้แหน่เป็นหยัง บ่ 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 อย่ามาใส่สั่นมา <laughs> พัดขึ้นเตียงนั่นนะพี่น้อง หนาวบ่พี่น้อง หนาวบ่ ลมแฮงแฮงพี่น้อง ลมแฮงหลาย หนาวหลาย
เดี๋ยวตุ๊กตาย่างอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ถ่ายเอางามๆ ย่างอ้อมบ้านมาฝั่งทางนี้เนาะจ้ะ มาถ่ายเอาแสงทางนี้เนาะ แสงทางนี้ก็งามๆ พี่น้อง เสียงลมพัดตี ลมพัดตึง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  นี่ค่ะ ถ้าบ่มีหิมะอีเป็นลักษณะนี้เนาะจ้ะ นี่ตุ๊กก็มาแถวนี้เนาะ ย่างมา แสงตะวันบ้านหลังนี้ มันบ่บังแล้วพี่น้อง เพราะว่าตุ๊กย่างมาทางนี้เนาะ แสงตะวันมันเริ่มขึ้นมา สวยเด้อพี่น้อง เสียงนกฮ้องจิ๊ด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  ลมแฮงนะพี่น้อง แต่ว่าตุ๊กอันออกมาถ่ายมาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะ เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งนี่ ซั่วแสงตะวันนี่ขึ้นมา เฮาเห็นแสงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย นั่งรอแล้วรออีกพี่น้อง เห็นแสงมาก็หาวหิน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 คือนกนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ชีวิตตุ๊กนะ แล้วแถมคนไทยอยู่ใกล้ๆ แถวนี้ก็บ่มีนะพี่น้อง เฮ็ดให้เฮาโหยหาบ้านเกิดเมืองนอนเฮา เสียงนกฮ้อง จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด
ยามมื้อคืนก็มีกวาง มีอันกระต่ายเด้อพี่น้อง มาหากินหญ้าที่อันหิมะมันปกคลุมนะพี่น้อง นี่ตุ๊กก็เริ่มปวดมือแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็หันกลับมาทางถนนเนาะจ้ะ บ้านหลังงามๆ ที่ตุ๊กเคยถ่ายออกรีวิวยูทูบเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดก็กดถูกอกถูกใจให้ตุ๊กแหน่เด้อจ้า ตุ๊กตาบ้าบิน ถ้ามีโอกาสดีๆ งามๆ ตุ๊กตาก็อีบรรยากาศออกไปข้างนอกเมืองเนาะจ้ะเนาะ ไปถ่ายเมืองกงเมืองเก่า เนี่ยน้ำหาเห็ดหาหาว ตุ๊กก็อีเข้าป่าเข้าดง มีพี่มีน้องไปเป็นหมู่เนาะจ้ะ ตุ๊กก็อีเว้าให้ฟังเนาะจ้ะ เก็บเห็ดเก็บหยังนำกันเนาะจ้ะ นี่ก็รีวิวรอบๆ เนาะ แสงตะวันมันก็ส่อง พอมีแสงมันก็เสริมแสงให้งามเนาะพี่น้อง มันบ่มืดตื้อๆ บ่มัว บ่หยังคืออันบรรยากาศที่มันบ่มีเมฆเนาะ พอมันมีแสงแล้วมันบ่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สวยงามอะพี่น้อง ทอแสงสวยงามอะพี่น้อง มันก็เฮ็ดให้เฮาแบบว่ามีชีวิตชีวา บ่ได้อยู่ในโลกมืดมัวเนาะพี่น้องเนาะ น้องว่าบ่ ตุ๊กก็ย่างมาทางนี้อีกเนาะ ตะเว็นมันก็เริ่มส่องแสงเนาะพี่น้อง แต่ถามว่าลมแฮงบ่ บ่ต้องถามพี่น้อง <laughs> ฟังเสียงตุ๊กเป็นอันสัญลักษณ์แล้วกันว่า ขณะที่เว้านี่สั่น สั่นขนาดใดเนาะพี่น้องนะ นี่พี่น้อง ไปรอบๆ เนาะ แสงมันก็อีซ่อยให้เฮาถ่ายรูปถ่ายหยังได้สวยเนาะพี่น้องเนาะ คาดว่ามื้อนี้ท้องฟ้าอีเปิดโปร่งเบิดมื้อละมื้อเนี่ยพี่น้อง โซ คลิปนี้ตุ๊กขอถ่ายเป็นคลิปวิดีโออันหิมะครั้งล่าสุดเนาะจ้ะเนาะ ขอเก็บจบคลิปไว้แค่นี้เด้อจ้ะ ฝากพี่ฝากน้อง ต้อนพี่ต้อนน้อง แสงอาทิตย์ที่สวีเดนเนาะจ้ะเนาะ แสงแรกของฤดูใบไม้ผลิเนาะจ้ะ แล้วก็เป็นแสงสุดท้ายของหิมะเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ อยู่สุขสำบายเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ